เควันนี้อยู่ในเกมเอ่อ World of Tanks Blitz นะครับ ก็มารีวิวรถถัง IS-3 นะครับ ก็เป็นรถถังหนักโซเวียต tier แปด อ่า มีความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด หนึ่งพันร้อยแปด หนึ่งพันแปดร้อย เออ ก่อนด้านหน้าป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า สองร้อยเก้า ด้านข้างด้านหลังเนี่ย ร้อยห้า รถถังด้านหน้า ร้อยสามสิบสอง ด้านข้าง เก้าสิบ ด้านหลัง หกสิบ ครับ ระยะการมองเห็น สองร้อยสี่สิบ เวลาบรรจุ สิบสองจุดสาม อ่า เอ พี สองร้อย สองร้อยสิบแปด ครับ เอ พี อาร์ สองร้อยหกสิบ เอช อี หกสิบห้า damage เอ พี สี่ร้อย พี อาร์ สามร้อยสี่สิบ เอช อี ห้าสิบ เวลาเล็ง หกจุดเจ็ด วิ เบี่ยงเบน ศูนย์จุดสามแปดสี่ มุมเงย ยี่สิบสาม มุมกด ลบห้า ความเร็วเดินหน้า สามสิบแปด ถอยหลัง สิบห้า เฉลี่ย ยี่สิบสาม ครับ เอ่อ ลืมบอกไป จริงๆ ผมจะใส่นี่แหละ เออ ก็ กลายเป็น สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็เจ็ดสิบครับ เออ อุปกรณ์ก็ใส่ตามนี้ อือฮึ คืออันที่เหลือคือ เอ่อ ประหยัดตังค์ครับ เอาไว้ซื้อ tier เก้าครับ อืม กระสุนเอาไปตามนี้ครับ เอาไปเยอะเดี๋ยวรางระเบิด ผมไม่รู้ว่ามันช่วยได้เปล่านะฮะ วิธีนี้ก็มาจาก เอ่อ วอเตอร์แหละ อืม ยุทธปัจจัยไปตามนี้ ครับ ยุทธภัณฑ์ไม่มีครับ ขี้เกียจใช้ฮะ ก็ต้องถามว่า คือเมื่อก่อนนะ คันเกาะนี้บางมากครับ แต่ว่าตอนนี้คือ มันโดน buff แล้ว เมื่อก่อนหนาอะไร ร้อยสิบ แล้วก็โดน buff มาอีกเป็น ร้อยยี่สิบห้าป่ะ แล้วก็โดน buff ตอนนี้มาเป็น ร้อยสามสิบสอง เออ ร้อยสามสิบสอง ครับ โอเค แล้วก็มาดู replay เลยดีกว่าครับ โอเค gameplay แรกก็อยู่ในด่าน เอ่อ เขตแดนทะเลครับ อืม ก็อยู่ในห้อง What the fuck ใครที่น้อย เออ ก็อยู่ในห้อง เอ่อ tier เก้า tier แปดนะฮะ อืม จะได้สูงกันด้วย ฝั่งเรามี เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ไลเกอร์สอง เอ ส สาม แล้วก็ ห้าสิบสาม จี พี ฝั่งเขามี วี เค สี่ห้าจุดสอง อีเมลสอง แล้วก็ เอ็ม หก เอ สอง ครับ อืม เป็น เอ่อ อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับ อืม ฝั่งเขานี่เกาะหนานะ อีกคันหนึ่งก็เล่นเนินได้สบาย อีกคันหนึ่งก็ ทำให้ได้เขียบตึงๆ อีกคันหนึ่งมันเกาะหนา ของเราคือ ดี พี เอ็ม ครับ อืม ดี พี เอ็ม กับความสมดุล เราเจออีเมลครับ อืม เค เก้า เนี่ย ป้อมเขาหนานะ เป็นรถสวีเดนนะครับ รถสวีเดนนี่ อืม คือแบบ แทบทุกคันเนี่ย เล่นเนินได้สบายเลย เนี่ยเขายึดจุดตรงนี้ได้แล้วก็คือแบบ ลำบากมากครับอืม ผมเลยเอ่อกดลูก เอ พี ซี อาร์ ครับ เอ พี ซี อาร์ เราเจาะแค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เองน้อยมาก คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ เอ สาม เนี่ยมันใช้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บี แอล เก้า ครับก็เป็นก็ ก็ใช้ปืนแบบ ไม่ดีคือก็เป็นปืน เอ สาม แล้วอะซึ่งเราสามารถใช้ปืนนี้กับเอ่อ เอส ที ไอ กับ ไอ แปด ได้นะครับแต่อันนี้คือเกมเขา nerf มันละ จากเอ่อ บี แอล เก้า ก็เป็น บี แอล เก้า เอ สาม ครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณเล่น เอ สาม แล้วปลดล็อกปืนนี้ tier เก้าคุณก็จะไม่มีปืนนี้ครับอืมแล้วคุณก็ต้องใช้ปืนนั้นแหละ อ่า ปืน tier แปดเอ้ย tier เก้าเอ้ย ไม่ได้ปืน tier เจ็ดอะไอ้หนึ่งอะอืม ซึ่งปืน tier เจ็ดเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ทำได้แค่กดลูก E ไปครับเจาะน้อยครับอืม โคตรแย่เลยฮะ ตอนนี้คือฝั่งเราเสียเปรียบในเรื่องของในเรื่องของเอ่อ จุดจุดยุทธศาสตร์ครับ ตรงกลางเนี่ยคือแตกแล้ว ตรงกลางเนี่ยเขายึดอยู่นะฮะ ไลน์ เอ็ม ที เรานี่ร่วงเลย เพราะว่าเอ่อ เอ็ม ที เราไปดูแล้วก็ไม่เจอครับมันเล่นตรงกลาง กับเอ่อไลน์แฮปปี้อะไรอืม ผมเลยกดลูก E ไป ลูกทองไงก็ยิงไม่เข้าแล้วครับอืม ลูกทองเราเจาะน้อย วี เค ทำไซส์เคครับแต่ว่า เขาทำโอเวอร์ไซส์เคยิงเข้าครับอืม วอฟเฟนไทเกอร์มาด้านหลังฮะ ทีมเรานี่แบบ ไม่ได้เรื่อง ทำได้แค่รอไป แล้วเก็บ วี เค ไปครับ อืม ไทเกอร์สองเราไปแล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือไปเอ่อป้องกันฐานนะฮะ อ่า ซึ่งมันมีนั้น ไว้เก็บเอ่อ เอส เอ็ม วี ไปครับ เอส เอ็ม วี นี่อันตรายนะ เกาะเขาหนานะ อันนี้คือเอ่อ ดับเบิลยู แซด เอ่อ ยิง เอ สี่สิบห้า ไปครับ เป็นการตัดแต้มเขาฝั่งตรงข้ามเข้าไปครับ ไปต้องยกฐานใหม่ครับต้องขอบคุณ ดับเบิลยู แซด อันเนี้ย ถ้าไม่มีเขาก็ ก็แพ้ครับอืม อืม Object เข้ามาครับ เขาจะมาเก็บ ห้าสิบสาม ดี พี แล้วครับ Open Tiger มาครับ ผมเลยทำเอ่อ Reverse Escape ไปครับ แต่เขายิงไม่โดน ยิงโดนนี่หนักเลยนะ เลยช่วย ห้าสิบสาม ดี พี ครับ อืม ดับเบิลยู แซด ไม่น่ารอด โดนเก็บ ห้าสิบสาม ดี พี เรา เอ่อ ไหวไหม ไม่น่าไหวอะ <laughs> ไม่น่ารอดละตรงนี้ เรียบร้อย อีเมลสองโคตรโหดอะ ไอ เอ็ม จี อย่างห่วยเลย อืม แย่จริงๆ แต่เกาะเราหนาครับ อืม อันนี้อีเมลมาครับ อืม tier เก้านะ tier เก้า tier แปดโดนลุม ผมเลย เออ พุ่งหลามไปครับ เพราะว่าอีเมลเนี่ยหันป้อมช้านะครับ รถเนินส่วนใหญ่หันป้อมช้าหรือเปล่าวะ ไม่รู้แหละ แต่อีเมลรู้สึกว่าเขาไม่ยิงนะครับ เพราะว่ากระสุนเขาน่าจะหมด อีเมลเนี่ยมันใช้เอ่อ auto reload ด้วยอะ เขาน่าจะใช้นัดสุดท้ายไปแล้วก็เลยโหลดนาน เหลือคนสุดท้ายครับ Object ตอนนี้ถ้าเกิดผมโดนยิงรอบก็คือตายแล้ว ก็เก็บไปเรียบร้อยครับ อืม นะ ชนะแบบงงๆเลย โอเคก็ได้เออ เอ็มแตกไปเหรียญเอ้ย บ้าเอาใหม่ ก็ได้เหรียญเออ Rally Water มาทำลายห้าคันในหนึ่งการรบ ทำความเสียหายไป สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า กระสุนไปได้ หนึ่งพันแปดสิบ ทำลายไปห้าคัน ตังก็ได้มาหนึ่งแสนอะ แต่ผมเอาไปใช้นั่น อะไรยุทธปยุทธภัณฑ์อะไรพวกนี้กระสุนทอง โอเคก็ตาแรกก็เป็นตาที่ดีอยู่นะ ตาที่สองแล้วก็อยู่ในด่านเออกรีกโบราณนะครับ อืม อยู่ในห้อง tier tier แปด tier เจ็ดฮะ อืม ฝั่งเรามี Heavy อยู่สามครับ ไอสามไอหกแล้วก็ Tiger หนึ่งฝั่งเขามี Heavy สี่ M เอ็ม สี่ โย แล้วก็ Tiger หนึ่งแล้วก็ ไอ เอส นะครับ อืม ก็เท่ากันนั่นแหละ แต่ฝั่งเราได้เปรียบเรื่องของเลือดนะครับ เลือดเราเยอะกว่า มาตรงลาย มาตรงฐาน B A B ไม่เจอ รอไป เจอไทเกอร์หนึ่งครับ อืม เลือดเขา เลือดเขาน้อยนะ ป้อม อ๋อ ป้อมไม่ได้อัพ <laughs> อืม ป้อมอาการนิดเดียวเองนะ ตีโดนไหม โดนแน่นอนครับ โดนได้ไงไม่รู้นะ ปกติคือรัสเซียเขาจะไม่ค่อยแม่นนะ มันจะแม่นแค่บาง บางกระบอกเองอะ แจ็คแพนเทอร์เราโดนหนักเลย ฝั่งเขานี่จะยึดฐาน เอ่อ บี ซี ด้วยนะ ผมเลย เอ่อ เก็บไทเกอร์หนึ่งไป ง่ายๆครับ ศพแรก เอ็ม สี่ วาย เมื่อกี้ก็เรียก เอ็ม สี่ อยู่ไม่ใช่เหรอ เออ เรียกไหนก็ได้นะ คือมันเป็นบริษัทเดียวกันนั่นแหละ M M U อะไรเนี่ย เออ เอ็ม สี่ ยู นี่ยิงมั่วซั่ว เจอโฮริไทหนึ่ง ญี่ปุ่นนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่า เอ่อ แจ็คไทเกอร์ ญี่ปุ่นนั่นแหละ <laughs> คือรูปร่างมันก็คล้ายๆกับแจ็คไทเกอร์ญี่ปุ่น เอ้ย แจ็คไทเกอร์ เออ ของเยอรมันอะ ไอ เอส ยู นี่ไอ้ตัว ตัวอันตรายนะ เพราะว่าปืนเขาเจาะโหดมาก สองร้อยแปดสิบหก นะครับ damage แรงด้วย ตอนนี้ฝั่งเราได้เปรียบ เอ้ย ฝั่งเราไม่ได้เปรียบ ฝั่งเขาเนี่ยได้เปรียบเรื่องของแต้มนะครับ แต้มมันเขาเยอะกว่า อีกอย่างคือเขายึดฐานด้วย ยึดฐานไปแล้ว สองฐานนะครับ อืม คะแนนเขาเริ่มนำโด่งเลยเนี่ย ผมเลยบุกไปที่ฐาน B ครับ เพื่อไปแคปก่อน โฮลิ นะครับ เลยเก็บโฮลิไป แล้วก็ยึดฐาน B ไปครับ จะสังเกตได้ว่ายิงไม่ได้ครับ เพราะว่ามุมกดเราน้อยครับ หันมุมดีๆหน่อย นันนี้ก็ว่าวไปครับ ยิงว่าวไป รีบยิงหน่อย อืม เอ็ม สี่ ยู เขาถอยมาแล้ว ถอยมาวันนี้ก็โดนไปดิ อืม เอ้า ยิงพลาดด้วยครับ ไม่รู้ว่าเขาเน็ตหลุดหรือเปล่านะ มันเน็ตแหลกอะไรพวกนี้หรือเปล่านะ ไม่ก็เล่นไม่เป็น เพราะว่าคือแบบเขายิง ยิงไงไม่รู้อะ เนี่ย ถอยแบบนี้ น่าจะเน็ตแหละ เน็ตมีปัญหามั้ง เนี่ยเขาเพิ่งหนีอ่ะ อืม แล้วก็ไม่ยิง เอ็ม สี่ ยู เนี่ยเจาะประมาณสองร้อยสิบแปด ใส่ของก็ น่าจะเจาะ ไอ สาม เข้าเนี่ย ท่านก็โดดอยู่ ก็ได้ครับ เพราะว่า มันเป็นแมกกาซีนเนี่ย แมกกาซีน เอ็ม สี่ ยู มีสามนัด นะฮะ ตอนนี้คือแต้มเราเริ่มนำนะครับ นำมาแล้ว ถ้าเกิดเก็บ เอส หนึ่งได้ก็จบเลย ตอนนี้คือเป็นยังไงไม่รู้ครับ อาร์ เอ็น จี หัวแตก แล้วผมก็ใช้ อะดรีนาลีนไป โอ้โห ใช้อะดรีนาลีนไปทำไมไม่รู้ครับ เออ ก็ได้อันดับหนึ่งมา ทำลายไป เออ ทำลายไปสามพัน ทำลายไปได้ สามพันหนึ่งร้อยเก้า เก้าแปด อ่ะ อันหนึ่งไม่ใช่นี้เนี่ย เออ อันดับหนึ่ง แล้วก็อันนี้เหรียญ เหรียญไม่ใช่ บลาบลาบลา ได้ตังมาตามนี้ อือฮึ ก็ประมาณนี้ ยังสงสัยเลย เขายิงไงไม่รู้เนี่ย อ๋อ เอ่อ what the fuck สถิติเขา เอ่อ แย่มาก ความเสียหายเฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบหก ผมว่าเขาน่าจะเล่นผิดเซิร์ฟเปล่า เพราะว่า ถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ใช่ ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ คนเอเชีย ไม่ ไม่ได้อยู่เซิร์ฟเอเชียเนี่ย น่าจะ น่าจะอยู่เซิร์ฟยุโรปเปล่า ping ping น่าจะเยอะแหละ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ข้อดีก็คือ ปืนแรง เกราะปืนนั้นหนามาก ปืนว่าเกราะ ความเร็วนิดหน่อยครับ อืม ข้อเสียคือปืนลดการเจาะเกราะลง แล้วก็ตัวถังก็ยังบางอยู่ดีครับ อืม ก็ มันก็มีแค่นี้แหละครับ อืม อันนี้ทำสังเกตได้ไหมก็ทำได้ครับ แต่มันก็ยังยิงโดนอยู่ดี อืม สังเกตตรง อ่า ไม่รู้เรียกอะไร แต่ตรง ไอ้ตรงไฟอะครับ อืม อันหนึ่ง ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ตรง ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้จ่าหมาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ย เอาไปดิ เหี้ย เออ ตรง ตรงนี้ มันยิงได้ครับ หันตรงนี้ก็ยังยิงได้อยู่ อือฮึ แล้วก็เป็นชั้นวางรางกระสุนด้วย reverse escape ก็ได้นะ แต่ก็ ตรงนี้ตรงตรงตรงบริเวณถังน้ำมันเนี่ย ก็ยังยิงโดนอยู่ อือฮึ ก็ แนะนำก็ทำ reverse escape แหละ แต่คือป้อมเขาหนามากครับ อือฮึ ก็มีแค่นี้ครับ เออแค่นี้แหละ บายครับ